Okay, let's go.
สีขาว เอ ไอ
ถามความรู้สึกเก้าก่อนเลยค่ะแบบมามาเล่นเรื่องนี้แหละก็คือแบบว่าจับตามองเหมือนกันเนาะว่าเป็นครั้งแรกของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ สนุกมากค่ะ คือตอนแรกก็ไม่คิดว่าเนื้อเรื่องมันจะตลกแล้วก็น่ารักแล้วก็สดใสมากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเราเรารู้สึกว่าเราอยากมาลองช่องนี้ดูเพราะว่าเราเราชอบ <laughs> หมายถึงว่าเราเราชื่นชอบแบบชอบมองสวยๆงามๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ด้วยแล้วมันแบบมันมีความแบบว่าเอ้ยแบบตามันสดใสอะค่ะพี่เวลาเรามองไปแล้วเราเจอแต่สิ่งสวยๆงามๆอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เออ อืม อืมอืมอืมมันมัน challenge ตัวเองตัวเองยังไงบ้างคะ
คือหนูว่าก็จริงๆก็เหมือนกับที่เราเคยเล่นมาปกติค่ะแต่ว่าแค่เรารู้สึกเรา enjoy
อืม
<laughs> เรา enjoy แล้วเราก็รู้สึกมันเขาก็เหมือน partner ที่ดีคนนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
เป็นหลายๆอย่างค่ะ
อืมมันเหมือนเราสบายใจไหมพอเราได้แบบมาร่วมงานกันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สบายใจอยู่แล้วแล้วก็ด้วยแบบมาเจอน้องอะไรเงี้ยน้องก็สอนอะไรเราหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยด้วยความแบบน้องมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็เล่นแบบไม่เหมือนกันทำให้เราต้องแบบปรับตามน้องไปเรื่อยๆ
อืม
react อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความรู้สึกว่าเออโอเคมันโอเคเขาเล่นมาแบบนี้เรารับมาแบบนี้มันก็จะไม่เหมือนกันสัก take อะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกสนุกแล้วก็รู้สึกไม่ง่วงดีค่ะ
อืมถามความรู้สึกใครเขินกันมากกว่ากันเอาซีนแรก
หนูว่าแรกแรกแรกหนูหนูเขินมากนะแต่หนูเก็บอาการไม่รู้ว่าพี่ก้าวดูออกไหมอะไรเงี้ยหนูเป็นคนเก็บทรงเก่งแล้วก็เก็บไว้ในใจว่าเราตื่นเต้นเรานั่งกลืนน้ำลายอ่ะแต่เก็บทรงไงแต่เก็บทรง
เออ
เขาเป็นคนหน้านิ่งแต่ว่าเขาเขาน่ารักอะค่ะแบบเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเวลาเขาเล่นแบบแต่เวลาเขาเขาหน้านิ่งแต่เวลาเขาเล่นจริงๆอะเขามีความน่ารักในเอ็นดูมันทำให้เรา
อ่าหน้านิ่ง
อืม
อะรู้สึกรักเขาทุกๆครั้งเวลาเราเล่นกับเขาอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเอ็นดูรู้สึกแบบเด็กคนนี้น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเขินที่สุดคือตอนเขาแบบมี react react ไงคะอ่ะแต่ละคนเขินอะไรกันและกันรอยยิ้มสายตาอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ชอบแบบขี้แกล้งค่ะในในฉากนะคะน้องเจนเขาจะแบบขี้แกล้งแบบเราไม่รู้ว่าเขาจะมาไม้ไหนอะ
อืม
take นี้อะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องมันเลยไม่รู้ว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาแบบเหมือนแบบ
อืม อ่า
teasing เราอะเราก็แบบรู้สึกแบบเจ๊กจี้
อืม
เออ
<laughs> ค่ะ
อ่ะแล้วตอนนี้ตอนนี้ทั้งสองคนยังเขินกันอยู่ไหมคะเข้าฉากกัน
อ่ะ
มันยังไม่เขินละ
เนี่ย
ไม่เขินละ
อ่ะงั้นโชว์เลย
อุ๊ย
ไปญี่ปุ่นด้วยกันมาค่ะก็เจอทั้งแบบความเย็นเจอเอ่อแรงกดดันหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำเวลาด้วยด้วยเวลาที่แบบ
ใช่
strict ของทางประเทศญี่ปุ่นด้วยเนาะคะเราก็ทำให้เราอะต้องรีบทำเวลาแล้วก็สามัคคีกันเร็วมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนตอนที่เราเจอแรงกดดันเราสองคนคุยกันยังไงบ้าง
เราก็จะจับมือกันแบบ
จะเหมือน
อืม สู้ไปแล้วก็ไปกัน
สู้ไป ไปกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเขาเขาไม่ทิ้งเราเลยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเขาก็ยังแบบเหมือนช่วยเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเมื่อกี้ที่บอกก็คือเป็น love scene ที่เยอะที่สุดในชีวิตของทั้งคู่
ใช่
ใช่
มันเยอะไงอืม
เยอะมากจริงๆค่ะเยอะมากจริงๆ จนแบบบางทีหนูก็หันไปถามว่าแบบเฮ้ยปกติเขาเล่นเยอะกันขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ แล้วทำไมเราถึงแบบ ลุยไปกับมัน ได้ขนาดนั้นคะ
หนูว่าพอ สบายใจด้วยค่ะหมายถึงว่าคือปกติหนูจะไม่เคยเล่น love scene เลย
อืม
ปกติอะข้างนอกอะไรเงี้ยแต่พอแบบถ้าถ้าเป็นผู้หญิงอะหนูหนูหนูอะส่วนตัวรู้สึกว่าหนูสบายใจมากกว่าแล้วก็ยิ่งเป็นพี่เก้าด้วยก็ยิ่งแบบโอเคเราแบบ เหมือนเราสบายใจอะเราเราก็เลยโอเคกับแบบเออเล่นหลายๆสิ่งก็ไม่เป็นไร
อืม อืม อืมอันนี้อันนี้จริงๆนะแบบเวลาเห็นน้องเวลารับงานอย่างเงี้ยน้องก็จะค่อนข้างแบบ แบบ protect ตัวเองแบบระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเล่นเรื่องนี้น้องเขาก็สปิริตมากๆแบบเล่นเต็มที่แล้วก็รู้สึกซับรู้สึกสบายตัวมากกว่าเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราเราเข้าใจในมุมกล้องแล้วก็หลายๆ cut ของทางผู้กำกับพี่ฟิวด้วยเพราะว่าด้วย mood หนังด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบถ้าเรารีบๆทำมันก็จะไม่ไม่ไม่สวยงามแล้วก็ไม่ได้อารมณ์คนดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วก่อนจะถ่าย love scene เรามีคุยกันไหมคะว่าแบบได้ได้แบบมากประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืมจริงๆช่วงแรกเราก็มีตกลงกันนะคะก็ถามแบบ consent น้องก่อนว่าเออน้องแบบได้ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง เออพอมันเป็น love scene มันไม่ใช่ sex scene อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีมีแบบ เลเวลที่จำกัดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เตรียมรับกระแสคู่จิ้นเลยไหมคะ
อุ้ย
อืม
สาธุเลยค่ะ <laughs> อยากให้ทุกคนชอบเนาะ
ก็อยากให้ทุกคนชอบคือ หนูหนูรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยดูแล้วแบบ feel good มากๆ
ใช
มั่นมันทั้งแบบมีความ comedy แล้วก็จะมีความดราม่าแต่ว่าในดราม่านั้นก็ยังจะตัดเลี่ยงด้วยแบบ comedy เสมอด้วยตัวละครของหนู
อืม อืมอืม
ที่เล่นไม่เหมือนกันสักเพลง
น่ารักน่ารัก
เตรียมเตรียมตั้งแฟนดอม
แล้วเออแฟนดอมตอน
แอนดอม
เตรียมตัว
นี้ตั้ง
ต้อง
ยัง
ชื่อไว้หรือยัง
ตั้งชื่อไหมคะ
โอ้ยต้องตั้งชื่อว่าอะไรอะเนี่ย
ไม่รู้เลยอ่ะ
ด้อมหนูเองหนูยังไม่มีชื่อเลยอ่ะแบบอยู่มานานมากก็ยังไม่เคยมีเหมือน่
ไม่มีเลยใช
ก็ดมชื่อ
กัน
ไปคิดไว้หรือยัง
เราไปเลย
ตั้งชื่อไว้เลยงั้นงั้นขอแบบคอมเมนต์ได้ไหมคะว่าชื่ออะไรดีให้แบบลอง
เอ
ให้
ส่ง
อ
แฟนๆช่วยตั้ง
เข้ามาดูช่วยช่วย
ให้ช่วยคิด
ถ้าถ้าถ้าเราจะ
คิด
ถ้าเป็นชื่อเราอ่ะเออ
ตั้งเราจะเป็นแบบ อะไรดีแบบเอาอะไรขึ้นมายกอะไรขึ้นมาแบบให้แฟนๆแบบเป็นแนวทางซิ
เอออะไรดีอะไรดี ก้าวขึ้นก่อนหรือเจเจขึ้นก่อนชื่อไหนขึ้นก่อนดี
เออ
เราเรามีความสลับกันนะคะหมายถึงว่าตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มรู้จักกันแรกๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแบบอ๋อน้องคนเนี้ยคุยเราคลิกเพราะว่าน้องเขาไม่ไม่ girly จนเกินไปหมายถึงว่าน้องเขาไม่ได้หวานจนเกินไปเขามีความแมนแมนอะไรบางอย่างลุยๆอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราคุยกับเขาแล้วค่อนข้างคลิกอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมีความแบบ คนก็เลยจะแบบสลับไปสลับมากันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้ว อาจจะแล้วแต่ถ้าวันวันไหนหนูใส่หวานก็จะดูหวานนะวันไหนหนูใส่เท่ก็จะดูเท่แบบก็พี่ก้าวก็เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็ตาม
เออ ตอนเนาะ ตาม mood ตาม feel inner มา
inner มา แล้วแต่วัน
แล้วเขามี type หมาเด็กขนาดไหน
เขามีความ
แต่หนูว่ารู้สึกว่าหนูไม่ใช่หมาเพราะว่าหนูเป็น introvert
อุ้ยว้าย
อ๋อเหรอ
หมายถึงว่าหนูเป็นแบบหนูก็จะเป็นอย่างเงี้ยแค่กับเขา
เป็น
เออ
เป็น feel เป็น
แมว
เป็นแมวหรือ
แมวเราเลือกเจ้าของ
เป็นแมวไงนู่นโอ
เออ้แล้วเป็นแมวพันธุ์อะไรดีกว่าพี่
ใช่
พันธุ์อะไรพี่ก้าว
เก้าน้องเป็นพันธุ์อะไร
โอ้ย
เขาจะมีหลาย
อะไร
type ไงเออ
เออมีหลายพันธุ์นะ
เฮ้ย
ก็มีมีแบบชิวาว่าบ้างมีโกลเด้นบ้าง
แต่ แต่เขาอยากเป็นแมว
เอาเป็นแมวจะเป็นแมวตอนเนี้ย
เออเหรอ
เขาอยากเป็นแมว
เหรอแมวเหรอเธอจะเป็นแมวอะไรอ่ะ ในการ shorthair
ไม่เอา
เออ
ก็ได
ได้ไหม
เธอเธอจะเป็นอะไร
้ ชอบตัวนั้นที่มันสีขาวๆและตาฟ้าชื่ออะไรไม่รู้อะ
เปอร์เซียเหรอ
เปอร์เซียป่ะ
ขนปุยปุย
แต่อันนั้นก็เย่อหยิ่งเกินนะ
เออ
เนาะ
ซามอยเหรอ
โอ้ย
แล้ว
มัน
ซามอย
หมา
มาสีขาวซามอยพัน
จะให้หนูเป็นหมาให้ได้เลย
เขาอยากเป็นแมว
เขาอยากเป็นแมว
อะไรถามพี่ก้าวจริงๆเขามีมีทายความเป็นหมาหรือเป็นแมวมากกว่ากันเป็นขี้อ้อนหรือเป็นแนวไหน
เดี๋ยววันนี้
เขาสลับสลับถ้าวันไหนเขาแบบมีความห้าวๆก็จะมีแบบน้องหมาขี้เล่นนิดนึงแล้วเขาก็จะมีความห่วงเจ้าของก็จะเป็นแบบเหมือนชิวาว่าเวลาเจอพี่แยมนะคะพี่ไมค์ในเรื่องเขาจะแบบชิวาว่าอ้าว
ใช่
เออ
อย่างเงี้ย
แปลกๆแปลกๆอยู่นะ
แปลกๆอยู่นะ
แล้วแล้วอย่างเจนนี่เขาเป็นพี่คนสวยแบบไหน
โอ้ยพี่คนสวยเหรอพี่คนสวยแบบ คนสวยอ่ะคือมันมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้วนอกจากคำนี้คือคนสวยคือต้องพาดพาดอยู่ตรง
เอ้ย โอ้
พี่ก้าวคนเดียวเลยเพราะคือนิยามของคนสวยร้อยเปอร์เซ็นต์เอ๊ะ
โห
เราเองก็สวยนะ
เออคน
โอ้ยแต่สู้เขาไม่ได้ค่ะ
เอ้ ยสวย
โอเค
โอเค
โอเคค่
อ่
อ่าเดี๋ยวให้
ะ
า
insert นิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะได้มีมอบดอกไม้
จริงเหรอ
หรือว่าอยู่ด้วยกันเยอะจนแบบหน้าเหมือนกัน
อาจจะแบบหัวเราะยิ้มพูดเหมือนเหมือนกันว่าเพราะอยู่ด้วยกันบ่อยมาก
ทำท่าอะไร แพนด้า